สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องรายการของ ฟอร์ด แอปเปิ้ล นั่นเองนะวันนี้เราอยู่ที่โชว์รูม Ford พระนครเกษตรนวมินทร์นะโชว์รูม Ford ยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะวันนี้ก็อยู่กับช่อง ฟอร์ด แอปเปิ้ล นั่นเองนะคันที่อยู่ด้านหลังผมนี้นะต้องบอกว่าเป็นรถครอบครัวที่ตัวท็อปสุดแล้วนะรุ่นไหนว่าท็อปสุดเจอรุ่นนี้ไปนะโหสุดยอดมากเลยนะคันนี้และคันนี้แต่งทรงวัยรุ่นดูไบด้วยนะที่เรียกว่าชุดแต่งที่แบบเหมือนแบบขับเหมือนเหมือนแบบวัยรุ่นดูไบอยู่ในประเทศดูไบเลยนะ คันนี้เป็นรุ่น Everest Platinum นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สามจุดศูนย์ วี หก นั่นเองนะแรงม้านี่ สองร้อยห้าสิบ เลยแรงบิด หกร้อย นิวตันนิวตันเมตรเลยนะที่ว่าพละกำลังของเขาเนี่ยเป็นเครื่องใหญ่นะครับเป็นเครื่องใหญ่หัวใจใหญ่ แรงอัดต่างๆแรงม้าต่างๆก็จะมากกว่าตัวที่เป็นดีเซล สองจุดศูนย์ นั่นเองนะครับคันนี้ราคารถอยู่ที่ สองล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับยังไม่รวมชุดแต่งสุลต่านที่เราแต่งให้ลูกค้านะอันนี้ก็ชุดแต่งก็อยู่ที่ลูกค้าเพิ่มนั่นเองนะจะแต่งอะไรบ้างแต่งจุดไหนก็สามารถบอกผมได้นะผมก็จะจัดแต่งให้แบบเรียบร้อยเลยนะครับทีนี้คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล วี หก นั่นเองนะครับเป็นเครื่องที่นำเข้าจากอังกฤษมาประกอบที่ไทยนะก็คือโรงงานอยู่ระยองนะครับแล้วก็มาประกอบที่ไทยแล้วก็ผลิตชิ้นส่วนอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ที่ไทยหมดเลยนะแล้วก็ออกผลิตรถมาตามชื่อที่ลูกค้าจองไว้นะครับถ้าลูกค้าสนใจอยากออกรถ Ford Everest Platinum นะสามารถจองได้ที่ Ford Apple นั่นเองนะตอนนี้จองไม่จำกัดจำนวนแล้วนะครับสามารถจองได้เลยนะรอรถไม่นานแล้วตอนนี้นั่นเองนะครับราคารถ สองล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองนะลูกค้าสนใจรถ Ford รุ่นไหนนะครับกระบะ Ranger หรือ Everest นะครับสามารถติดต่อมาที่ ฟอร์ด แอปเปิ้ล ได้เลยนะผมจะมีเบอร์โทรอยู่ด้านล่างแล้วก็ลิงก์ไลน์ลูกค้าสามารถ add ไลน์มาได้สอบถามรายละเอียดโปรโมชั่นต่างๆของตัวรถได้เลยนะครับ คันนี้เราจะมารีวิวตัว Everest Platinum คันนี้นั่นเองนะที่อยู่ด้านหลังผมนี้นะเรียกว่าแต่งแบบ ทรงวัยรุ่นดูไบนะครับที่เรียกว่าเท่ๆหล่อๆขับไปไหนก็มีแต่คนมองนะคันนี้นะครับอ่ะคันนี้เครื่องยนต์เลยเครื่องยนต์คันนี้เป็นดีเซล สามจุดศูนย์ วี หก นะครับเป็นเครื่องยนต์ที่เรียกว่าเป็นเครื่องยนต์ Lion Lion ก็คือสิงโตนั่นเองนะที่เรียกว่าเป็นแบบเครื่องใหญ่นั่นเองนะครับ แรงม้า สองร้อยห้าสิบ แรงบิด หกร้อย นิวตันเมตร ก็คือเป็นเครื่องยนต์ หก สูบ การวางตำแหน่งของลูกสูบเนี่ยก็คือด้านซ้าย สาม สูบ ขวา สาม สูบ ก็คือ หก สูบนั่นเองนะครับในส่วนด้านซ้ายเนี่ยเขาก็จะมีตำแหน่งที่ที่เรารู้จักกันก็คือพวกของเหลวนะครับ ของเหลวเนี่ยจะมีอะไรบ้างน้ำมันเบรกนะครับเป็นคันนี้เป็นแบบเบรกไฟฟ้านะครับน้ำยาจีกระจกนะครับแล้วก็น้ำยาอะไรเรียกว่าอะไร ไอ้น้ำยาหล่อเย็นอ่าเป็นเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับน้ำยาฉีดกระจกตัวนี้น้ำยาหล่อเย็นแล้วก็น้ำมันเบรกตัวนี้คันนี้ก็เป็นเบรกไฟฟ้านะครับ ทำไมมันต้องเป็นเบรกไฟฟ้าเพราะว่าคันนี้เป็นระบบ Adaptive Cruise Control ขับเองเบรกเองนะก็ต้องมีระบบเบรกไฟฟ้าเข้ามาช่วยในการเบรกแบบอัตโนมัตินั่นเองนะครับแล้วก็เวลาลูกค้าปรับโหมดการขับขี่เนี่ยอ่าปรับโหมดขับสองปรับโหมดขับสี่นะครับระบบเบรกเนี่ยเขาก็เขาเขาจะคำนวณการเบรกโดยอัตโนมัตินั่นเช่นเดียวกันนะเราขับอยู่ที่โหมดถนนลื่นโคลนร่องทรายเนี่ยระบบเบรกเนี่ยเขาจะปรับเปลี่ยนไปตามโหมดที่เราเลือกนั่นเองนะหรือจะขับเราขับโหมดปกติ ระบบเบรกเขาจะคำนวณเบรกให้เองโดยอัตโนมัตินั่นเองขับสองขับสี่นะครับตัวนี้ก็ถึงต้องเรียกว่าต้องเป็นเบรกไฟฟ้า Electronic Brake Booster นั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของสีตัวเบรกก็มีให้ตำแหน่งทั้งสี่สีเลยนะครับน้ำเงินนะน้ำเงินเขียวเหลืองแดงเนี่ยเขาจะบอกตำแหน่งของล้อทั้งสี่ล้อหน้าหลังสี่ล้อเลยในการเบรกนั่นเองนะครับกรณีถ้าเราขับทางออฟโรดเนี่ยอาจจะมีการแบบกระโดดการเหินล้อมีการลอยการเอียงเนี่ยคำสั่งของเบรกเขาเนี่ยที่เรารู้จักกันคือระบบที่เรียก อี เอส พี Electronic Stability Program เนี่ยจะเป็นเหมือนตัวคำนวณระบบเบรกให้กับล้อฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่อาจจะมีแบบเขาเรียกว่าเอียง แบบเขาเรียกว่าอะไรอาจจะเกิดทำให้เกิดอันตรายได้ระบบเบรกตัวนี้เขาถือเหมือนเหมือนเป็นตัวสำคัญเลยในการที่จะคำสั่งเบรกให้ล้อเนี่ยเบรกโดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับ ทีนี้เครื่องยนต์ก็ประมาณนี้นะครับโซนซ้ายโซนซ้ายเนี่ยก็คือความร้อนโซนร้อนแล้วก็โซนของเหลวนะครับด้านขวาก็คือโซนเย็นเย็นมีอะไรบ้างเย็นก็มีพวกน้ำยาท่อน้ำยาแอร์ตัวนี้นะครับเนี่ยท่อน้ำยาแอร์สังเกตได้ง่ายนะรถดีเซล สองจุดศูนย์ หรือรถดีเซลที่เป็น สามพัน วี หก เนี่ยท่อแอร์เนี่ยเขาจะวางตำแหน่งเนี่ยคล้ายๆกันนะเพราะว่ามันจะวางตำแหน่งเนี่ยให้มันห่างกับเครื่องนี่คือเครื่องยนต์อันนี้คือท่อแอร์นะมันจะห่างกันทำให้เวลาลูกค้าเปิดงานแอร์เนี่ยในห้องโดยสารเนี่ยต้องบอกรถฟอร์ดเนี่ยแอร์เย็นมากนะครับเปิดไปไหนขับไปไหนขับไปเชียงใหม่เนี่ยทั้งประมาณสิบพันโลโอ้โหแบบเปิดกลางคืนนี่แอร์เย็นมากต้องมีผ้าห่มติดรถไว้เลยนะฟอร์ดนี่แอร์เย็นจริงๆนะครับเนี่ยการวางตำแหน่งเขาเนี่ยถือว่าออกแบบได้ดีเลยนะต้องชื่นชมวิศวกรของฟอร์ดเลยที่ออกแบบได้ดีจริงๆนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่เป็นแบบ FoMoCo นะเป็นแบบ เอ จี เอ็ม นะ สิบสอง โวลต์ แปดสิบ แอมป์แล้วก็ แปดร้อย ซี ดี เอ นะเป็นแบตเตอรี่ที่ต้องบอกว่าการจ่ายไฟค่อนข้างลึกนะครับลูกค้าจะขับรถไปเนี่ยจะชาร์จแบตมือถือชาร์จแบตโน้ตบุ๊กในเวลาเดียวกันได้ถือว่าการจ่ายไฟค่อนข้างเสถียรนะครับแล้วก็เวลาเราขับทางออฟโรดเนี่ย ถ้าเกิดมีการ ตะเกียกตะกายค้างบนเนินนะครับเพราะว่าแบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม เนี่ยจะเป็นแบบเจลนะเป็นแบบเจลเนี่ยที่จะไม่ค่อยมีการรั่วซึมของแบตเตอรี่ได้ง่ายนะเพราะเขาจะมีซีลซีลที่แบบว่ารัดกับตัวแบตเตอรี่เนี่ยไม่ให้เจลเนี่ยมันอาจมารั่วไหลนะครับเกิดความเสียหายตอนนี้ถ้าเราขับอยู่รถอยู่แล้วเกิดการชนเนี่ยแบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม ตัวเนี้ยมันจะมีการซีลได้ดีแล้วก็ไม่ให้เจลเนี่ยมันมันรั่วไหลทำให้เครื่องยนต์เกิดความเสียหายได้ก็ถือว่าเป็นแบตเตอรี่ที่ราคาแพงนะอันนี้ต้องบอกว่าราคาแพงเลยนะเปลี่ยนลูกนึงก็เป็นหมื่นนะครับหมื่นนึงแน่นอนแบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม ตัวนี้นะครับก็แต่อายุการใช้งานเขาก็ยาวนานนะใช้ยาวๆไปเลยสี่ปีห้าปีแน่นอนนะครับ แล้วทีนี้ก็คือตัว ท่ออินเตอร์ตัวนี้นะครับสังเกตง่ายๆคือถ้าเป็นดีเซล สองจุดศูนย์ เนี่ยท่ออินเตอร์เขาจะเป็นแบบยางใช่ป่ะแต่ถ้าเป็น วี หก เนี่ยเขาจะเป็นแบบ composite ก็คือเพิ่มความแข็งแรงเพราะว่าเครื่อง สามพัน เนี่ยเวลาอัด boost อัดความแรงต่างๆเนี่ยมันก็ต้องมีท่ออินเตอร์ที่มันมีความแข็งแรงนะเป็น composite ตัวนี้นะ composite เนี่ยคล้ายๆจะเป็นพลาสติกที่มีความยืดหยุ่นนะครับนั่นเองนะครับก็ถือว่าแข็งแรงทนทานใช้งานยาวๆนะครับพัดลมไฟฟ้านะครับตัวนี้เขาจะมีกล่องที่เรียกว่ากล่องควบคุมมอเตอร์รีเลย์นะตัวนี้เป็นสีเทาแบบนี้นะครับเป็นเหมือนเหมือนหัวใจสำคัญของระบบความร้อนความความร้อนน้ำมันเครื่องความร้อนน้ำมันเกียร์นะครับถือเป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับของระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะนี่ก็คือตัวรีเลย์ตัวนี้คอยควบคุมอุณหภูมิทั้งหมดเลยนะครับเป็นเป็นเหมือนหัวใจสำคัญของเครื่องยนต์เลยนะครับ ทีนี้ในส่วนของตัวการออกแบบ <coughs> การออกแบบของรถที่เป็นรถฟอร์ดทุกรุ่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ เครื่อง สามพัน เนี่ยเขาจะออกแบบให้เครื่องยนต์เนี่ยมาติดกับตัวรถนะครับทำให้พื้นที่ด้านหน้าเนี่ยมันจะมีพื้นที่ค่อนข้างกว้างนะตัวนี้สังเกตได้ง่ายเลยรถของ Ford ทุกรุ่นเลยนะครับเพื่ออะไรนะเหมือนเป็นความ balance balance ของตัวน้ำหนักเครื่องยนต์นะครับทำไมรถสปอร์ตต้องมีเครื่องวางกลางทำไมรถสปอร์ตต้องมีเครื่องวางหลังนะครับอันนี้คือเป็นเหมือนระบบเรียกว่าแรงโน้มถ่วงของความ balance ของตัวรถทำให้น้ำหนักรถเนี่ยมันจะ balance กันเวลาระบบเบรกเนี่ยมันใช้เบรกเนี่ยมันรักษาเสถียรภาพการเบรกรถได้ดีนะครับแต่เกง่ายรถสมัยก่อนที่มีเครื่องหนักๆเนี่ยเขาจะเวลาเบรกหนึ่งทีหนึ่งรถเนี่ยแทบหัวทิ่มเลยนะแต่ถ้ารุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาจะมีการออกแบบมีความ balance มีแรงโน้มถ่วงที่ดีขึ้นทำให้เวลาเราเบรกเนี่ยจะไม่ค่อยรู้สึกแล้วว่ารถมันน้ำหนักมันกดไปลงด้านหน้ามันจะ balance กันได้ดีนะครับก็มีส่วนช่วยแล้วนะสำหรับตัวระบบ balance ต่างๆระบบแรงโน้มถ่วงต่างเนี่ยถือว่ารถสมัยใหม่นะเขาก็มีการพัฒนาอะไรไปเรื่อยๆนะครับเราก็ถือว่าเป็นผู้บริโภคก็ได้รับผลประโยชน์ผลพลอยได้นะครับกับระบบเทคโนโลยีต่างๆนั่นเองนะครับประมาณนี้สำหรับเครื่องยนต์ วี หก ดีเซลคันนี้นะครับเป็นเครื่อง สามพัน และคันนี้นี่เสริมตัวโช้คฝากระโปรงด้วยนะไม่ต้องไปใช้แล้วไม้ค้ำเนี่ยเลิกใช้ไปได้เลยนะฮะใช้โช้คฝากระโปรงแทนนะแบบนี้นะก็เปิดปุ๊บก็ติดขึ้นปั๊บเลยนะไม่ต้องไปใช้แรงมืองัดขึ้นแล้วนะครับทีนี้ในส่วนของด้านหน้าคันนี้ใส่เป็นไฟแบบ เขาเรียกว่าเป็นไฟ Predator จะมีไฟสีขาววิ่งตามนี้เลยนะครับก็สวยๆเลยขับกลางคืนเนี่ยสวยมากนะเป็นไฟ แอล อี ดี แสงสีขาวแบบนี้อันนี้ก็ติดตั้งลูกค้าเพิ่มนะครับเพิ่มความสวยงามนะคันนี้ก็มีกล้องรอบคันนะกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับกล้องรอบคันนะครับมีระบบ เรดาร์ที่เราเรียกที่เรารู้จักกันที่เราเรียกกันนะคือระบบ Adaptive Cruise Control นะครับเราขับไปใต้ขับไปเหนือนะรถจะวิ่งโดยความเร็วอัตโนมัติเจอทางตรงยาวๆเนี่ยลูกค้าไม่ต้องไปเหยียบเบรกและคันเร่งเลยใช้ระบบ Adaptive กดพวงมาลัยด้านซ้ายแล้วรถจะคำนวณความเร็วตามที่เรา ล็อกความเร็วไว้นะว่าจะให้รถเราวิ่งความเร็วเท่าไหร่รถคันหน้าเขาขับเท่าไหร่รถเราก็ขับตามรถคันหน้ารถคันหน้าเขาหยุดรถเราก็หยุดตามรถคันหน้าออกตัวรถเราออกตัวตามขับเองเบรกเองถือว่าเป็นกล่องจับระยะสัญญาณ Adaptive Cruise Control นะขับไปใต้เนี่ยเราจะไม่ต้องมาคอยเหยียบเบรกและคันเร่งเลยนะให้รถวิ่งอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็คันนี้ชุดแต่งเป็นชุดแต่งของ เอ เค ซี นะเป็นชุดแต่ง เอ เค ซี ที่เรียกว่าเป็นเวอร์ชั่นที่สองแล้วนะครับ จะมีเวอร์ชันหนึ่งเวอร์ชันสองนะครับก็มีตามดีไซน์ที่เราชอบอยากได้เวอร์ชันหนึ่งก็ติดได้เวอร์ชันสองก็ติดได้นะครับมีหลายเวอร์ชันแล้วตอนนี้ที่เราเห็นก็จะเป็น Victor Victor ก็มีหลายเวอร์ชันอีกนะครับอันนี้ก็แต่งเป็น เอ เค ซี เวอร์ชันสองก็ถือว่าสวยงามนะรับกับชุดแต่งสุลต่านเองนะครับก็หล่อๆเท่ๆเลยนะครับเซลล์ว่าหล่อแล้วนะรถนี่หล่อกว่านะครับทีนี้ในส่วนไฟหน้า <coughs> ไฟหน้า biometric เนี่ยต้องบอกว่าเป็นไฟหน้าที่อัจฉริยะในยุคพศ สองพันยี่สิบสี่ แล้วนะของ Ford เนี่ย ไฟหน้า biometric เนี่ยจะทำงานโดยอัตโนมัตินะเวลาเราขับกลางคืนเข้ากลางคืนปุ๊บเนี่ยไฟหน้าเนี่ยเขาจะเปิดให้อัตโนมัติและเปิดไฟสูงให้อัตโนมัติเวลาเราขับกลางคืนที่ไม่มีแสงสมมติว่าเราขับไปใต้ ไปใต้เส้นประจวบอ่ะมันมืดเลยนะมืดแบบสนิทเลยไฟสูง auto ให้เลยนะพอรถขับสวนมาลำแสงไฟเขาจะปรับลดระดับให้อัตโนมัติ เราขับรถอยู่เนี่ยรถมาด้านขวาไฟด้านขวาเขาก็จะปรับลดแล้วลดระดับให้อัตโนมัติเราขับรถอยู่รถมาด้านซ้ายไฟด้านซ้ายเขาปรับให้อัตโนมัติโดยที่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งยังทำงานโดยอัตโนมัติอยู่นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นไฟอัจฉริยะที่สุดแล้วในยุคพศ สองพันยี่สิบสี่ นะตอนนี้ก็คือไฟ Matrix ไฟ Matrix เนี่ยจะมีเฉพาะรุ่นที่เป็นตัวไทเทเนียมขับสี่ Everest Wildtrak Everest Platinum ถ้ากระบะก็จะเป็น Stormtrak Raptor นะก็เป็นไฟอัจฉริยะที่สุดแล้วนะไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยอยู่ในโคมเดียวกันนะครับแล้วก็ยังมีไฟช่วยด้วยตัวนี้เป็นเลนไฟที่ช่วยจากไฟหน้ากรณีถ้าเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับเลนไฟตัวนี้ก็จะปรับแสงให้อัตโนมัติเวลาเราเลี้ยวเข้าซอกเข้าซอยนะเลนไฟตัวนี้จะมีทั้งซ้ายและขวาเลยนะก็เพื่อเพิ่มแสงสว่างจากไฟหน้านั่นเองนะทำให้เราเห็นจุดซ่อนมุมอับต่างๆที่ชัดเจนขึ้นก็คือไฟช่วยจากไฟหน้านั่นเองนะที่ด้านข้างมีอะไรบ้างสำหรับแพลทินัมคันนี้นะแต่งแบบทรงสุลต่านที่เรียกว่าเท่ที่สุดแล้วในยุคพศนี้นะ ด้านข้างก็ซุ้มล้อเป็นแบบหกเหลี่ยมนะเนี่ยหกเหลี่ยมสวยงามเลยตามแบบฉบับของชุดแต่งของ เอ เค ซี เขานะครับก็ใส่ได้ทุกรุ่น เอเวอเรสต์ทุกรุ่นเลยนะอันนี้ ชุดแต่ง เอ เค ซี ซุ้มล้อนะครับคันนี้ก็ใส่เรียกว่าช่วงล่างนี่จัดเต็มคาราเบลเลยนะครับโช้ค โช้คอะไรโช้ค Profender นะครับ โอ อี เอ็ม สองจุดห้า มาแน่นอนนะครับรถระดับนี้ก็ต้องใส่โช้คตัวท็อปสุด โอ อี เอ็ม สองจุดห้า นะครับมีกระบอก sub tank นะครับปรับแปดระดับหน้าหลังมีโช้คเปลี่ยนสปริงเปลี่ยนกันโคลงเปลี่ยนปีกนกเปลี่ยนนะครับโหลดลงสองนิ้วด้วยนะทำให้สรีระของรถเนี่ยเวลาเราขับความเร็วเข้าโค้งนะครับรถมันจะทรงตัวที่ดีขึ้นรถจะไม่มีการโยกการโยนเลยนะ ต้องบอกว่าถ้าลูกค้าแบบเน้นความ smooth ของช่วงล่างนะถ้าแบบไม่อยากให้รถมันโยกมันโยนเนี่ยผมแนะนำให้อัปเกรดเป็นโช้ค Profender เลยนะโช้คเขาจะมีหลายรุ่นนะรุ่นเริ่มต้นรุ่นตัวกลางรุ่นตัวท็อปท็อปก็คือ โอ อี เอ็ม ตัวกลางคือ Queen Series เออเป็นกระบอกโช้ค สองจุดศูนย์ แต่ก็มีกระบอก sub tank ปรับแปดให้หน้าหลังนะครับก็ถ้าเพิ่มถ้าเพิ่มโช้คได้ก็เพิ่มไปเลยนะเพราะว่ามันจะช่วยสรีระของรถเนี่ยมัน smooth ขึ้นเวลาเราเข้าโค้งและความเร็วนั่นเองนะรถจะไม่โยกไม่โยนแน่นอนนะครับ ก็เคยมีลูกค้าบอกว่าไปลองรถเดิมรถ test drive เนี่ยบอกว่ามันโยกมันโยนผมก็เลยแนะนำให้ลูกค้าเปลี่ยนโช้คเลยจบเลยลูกค้า happy มากขับหนึ่งร้อยยี่สิบเข้าโค้งนี่แบบลูกค้ายกนิ้วให้เลย very good เลยนะครับทีนี้ยางเป็น Toyo Open Country เอ ที สาม นะครับเป็นยาง สองเจ็ดห้า ห้าห้า ยี่สิบ เกรดคุณภาพแบบ เอ ที นะก็เป็นยางนุ่มเงียบแล้วกันมีทั้ง อาร์ ที ออฟโรดหน่อยก็ อาร์ ที ถ้า เอ ที นุ่มเงียบหน่อยก็เป็นแบบที่เรียกว่าเน้นความเงียบเน้นความนุ่มนั่นเองนะครับ ทีนี้ในส่วนของแม็กเนี่ยก็ใส่เป็นแม็กของรุ่น Ori Chapter นะเป็นขอบ ยี่สิบ ก้าน วาย สีดำเงานะแล้วก็พร้อมด้วยปั๊มเบรกไฟฟ้า Brembo นะครับนี่ใส่คาลิเปอร์เป็นสีเทาด้านเลยนะเนี่ยสีคาลิเปอร์ลูกค้าสามารถเลือกได้นะว่าจะเอาสีอะไรส้มแดงเขียวเหลืองเขียวมะนาวสีม่วงก็เลือกได้นะอันนี้ก็เป็นสีเทาหยอดเป็นสีแดงแบบนี้คำว่า Brembo นะก็ เพิ่มระบบเบรกความปลอดภัยเข้าไปนะครับมีครับเป็นสีดำด้าน จานเบรกเนี่ยต้องบอกว่าเป็นจาน สี่ร้อยสิบ มิล หก pot ด้านหน้าแต่ด้านหลังเนี่ย สี่ร้อยห้า มิล สี่ pot นั่นเองนะลูกค้าก็ถามเยอะมากเลยว่าทำไมต้องเปลี่ยนเบรกไฟฟ้าราคามันแพงมากเลย เรารถเราเนี่ยราคา สอง ล้านเนี่ยรถเดิมเนี่ยเขามีระบบปลอดภัยมาให้อยู่แล้วคือ เอ บี เอส อี บี ดี อี เอส พี อาร์ โอ เอ็ม เอช แอล เอ นะครับ diff lock เฟืองท้ายไฟฟ้าให้มาครบเลยนะเราเพิ่มเบรกเข้าไปเนี่ยเหมือนเป็นการเพิ่มระบบความปลอดภัยคูณสองไปเลยนะทำให้การเบรกรถเนี่ยมันจะสั้นลงนะครับเราขับรถอยู่เนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าอุบัติเหตุจะเกิดตอนไหนนะขับรถไปรถไปรถอ่ะรถอาจเกิดเกิดขับอัดตัดหน้า เราเหยียบเบรกปุ๊บรถมันเบรกให้เลยนะแล้วก็เบรกสั้นลงด้วยจากเบรกเดิมนะเบรกเดิมว่าดีไหมมันดีอยู่แล้วล่ะเบรกเดิมแต่ระบบความปลอดภัยถ้าเราเปลี่ยนเข้าไปเนี่ยมันก็จะเพิ่มระบบความปลอดภัยคูณสองไปเลยจากเดิมๆของตัวรถนะก็ถ้าผมแนะนำให้ลูกค้านะแนะนำเปลี่ยนเบรกดีกว่าครับพี่จะได้ระบบความปลอดภัยครบเลยนะซื้อรถราคาสองล้านเพิ่มระบบเบรกเข้าไปนี่ถือว่าดีเลยนะครับ ทีนี้ด้านข้างอ่ะมาด้านข้างกันบ้างคันนี้นะครับ ด้านข้างเนี่ยมีกล้องรอบคันให้สามร้อยหกสิบองศารอบคันนะครับเซ็นเซอร์ blind spot อ่า blind spot เป็นระบบเซ็นเซอร์จุดเตือนมุมอับรอบคันให้เลยนะแล้วก็บันไดไฟฟ้าอ่านี่ตัวนี้นะครับ เมื่อเราเปิดประตูออกมาเนี่ยระบบบันไดไฟฟ้าเนี่ยเขาก็จะกางเป็นแบบนี้เลยแล้วก็มีไฟเจ็ดสีมันมีเจ็ดแสงให้เลยนะเนี่ยไฟแบบเจ็ดสีเลยนะโหสวยงามมาก เปิดกลางคืนนี่แบบสีนี่วิบวับเลยนะครับเท่ๆเลยแบบนี้นะเป็นแบบไฟฟ้าเมื่อเราเปิดประตูเขาก็จะหุบให้นะหูแบบออโต้เลยนะครับคันนี้นะครับ คันนี้ก็ <coughs> ทำราวหลังคาเป็นสีดำเงานะก็เป็นการ wrap สติกเกอร์ของตัวราวหลังคานั่นเองนะก็เป็นสีดำเงาแบบนี้ของเดิมเขาเป็นสีเงินนะเราก็ wrap เป็นสีดำเงานะครับทีนี้กุญแจเป็นแบบ smart keyless นะครับ เราเก็บกุญแจไว้ที่ตัวเนี่ยเราสามารถปลดล็อกรถฝั่งผู้โดยสารคนขับได้แล้วก็ฝั่งคนขับได้นะปลดล็อกรถหรือจะล็อกปลดล็อกก็สามารถสัมผัสตัวนี้รถก็จะปลดล็อกโดยอัตโนมัตินั่นเองนะเป็นกุญแจ smart keyless นั่นเองนะครับแล้วก็กรณีถ้าเรามีเด็กอยู่รถนะครับอันนี้ผมแนะนำลูกค้าที่มีเด็กนะแล้วก็เด็กเขาส่วนมากเนี่ยเวลาขับรถอยู่เนี่ยรถฟอร์ดทุกรุ่นเลยนะ ระบบฝั่งผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยเขาก็สามารถเปิดได้นะคนอยู่ภายในก็จริงรถล็อกก็จริงแต่คนในสามารถเปิดได้เพื่อความปลอดภัยนะเพื่อความปลอดภัยนะครับเราสามารถล็อกเด็กได้โดยวิธีการปลดล็อกประตูกุญแจของ smart keyless ตัวนี้นะครับใช้แบบปลดล็อกเด็กอ่าแล้วก็มาหมุนนะหมุนตัวนี้บิดให้เป็นรูปแนวนอนนะระบบประตูเนี่ยเขาก็จะล็อกโดยอัตโนมัติคนขับรถที่อยู่ภายในเด็กที่อยู่ในห้องโดยสารก็จะไม่สามารถเปิดประตูเล่นได้เวลาเราขับขี่อยู่ถือว่าเป็นระบบความปลอดภัยที่ ฟอร์ดเนี่ยเขามีมาให้อยู่แล้วสำหรับระบบที่ safety นะครับ safety ผู้โดยสารเวลาเกิดอุบัติเหตุนะครับเรายังสามารถช่วยเหลือตัวเองได้นั่นเองนะครับ ทีด้านท้ายด้านท้ายก็ใส่ปั๊มเบรกไฟฟ้า Brembo นะครับ สี่ร้อยห้า ด้านหลังนะ สี่ pot หน้า หก หลัง สี่ทำไมต้องหน้าต้อง หก จานใหญ่กว่าด้านหลังเพราะว่า หนึ่ง เลยเวลาเราเบรกเนี่ยน้ำหนักรถเนี่ยมันจะไปลงอยู่ที่ด้านหน้าเขาเลยต้องทำหน้าจานหน้าเนี่ยให้มันใหญ่กว่าจานหลังนะจานหลังก็เล็กหน่อยนะ สี่ร้อยห้า มิล สี่ pot แล้วก็มีมอเตอร์เบรกมือหลังไฟฟ้าเข้ามาด้วยนะครับก็จะเป็นระบบเบรกทั้ง สี่ ล้อเลยเป็นแบบเบรกไฟฟ้าความเบรกเวลาเราเปิดเปิดระบบ Adaptive เนี่ยมันก็จะมีการเบรกที่ smooth ขึ้นนะครับระบบเบรกก็จะทำงานได้ดีขึ้นเพราะว่าเราเปลี่ยนเบรกเข้าไปจานใหญ่ขึ้นจาน high carbon นะครับจานใหญ่ขึ้นระบบเบรกลูกสูบเบรกเยอะขึ้นมันก็จะเบรกให้รถเนี่ยมัน smooth ขึ้นนั่นเองนะครับก็ถือว่าถ้าเพิ่มเบรกได้ก็เพิ่มนะครับเพิ่มระบบความปลอดภัยเข้าไปด้วยนะครับทีนี้ระบบส่วนช่วงล่างก็เป็นชุดโช้คหน้าเนี่ยเป็นรุ่น โอ อี เอ็ม นะครับชุดโช้คหลังก็จะเป็นแบบ Queen อ่า Piggyback Piggyback เนี่ยก็จะเป็นการเปลี่ยนโช้คโช้คบวกสปริงนะครับโช้คบวกสปริงแล้วก็มีกระบอก sub tank ปรับแปดเพื่อจะให้สรีระของรถเนี่ยมันจะมีความ balance มีน้ำหนักที่ดีขึ้นนะครับก็ทำให้รถไม่โยกไม่โยนลดการโยกการโยนได้ดีนะถ้าเปลี่ยนโช้ค Profender ไปแล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญเขามี Watt Link ด้วย Watt Link ก็จะเป็นเหมือนกล้ามนะครับที่เวลาอะไรเวลาเราขับทางออฟโรดเนี่ยรถมีการกระโดดการเหินเนี่ย Watt Link เนี่ยจะเป็นเหมือนตัวที่ทำให้รถน่ะลดการสั่นแล้วก็เป็นเหมือนตัวดึงตัวดึงตัวยึดรถไว้ให้เรามีมีเสถียรภาพการทรงรถที่มันที่ดีขึ้นนะเป็นเหมือนกล้ามสองข้างซ้ายขวาดึงตัวเราไว้นั่นเองนะเป็นเหมือนกล้ามเลยนะครับที่ด้านท้ายนะของตัว Platinum เนี่ยเขาก็ แต่งแบบจัดเต็มเลยนะคันนี้ชุดแต่ง เอ เค ซี เวอร์ชันสองนะครับชุดแต่งรอบคันมีไฟทับทิมด้านท้ายเพิ่มเติมเข้าไปนะเซ็นเซอร์หน้า หก จุดเซ็นเซอร์ท้าย หก จุด ระบบความปลอดภัยนะครับก็มีระบบที่เรียกว่าเตือนการชนขณะถอยหลังนะเตือนการชนขณะถอยหลังเนี่ยเวลาเราขับรถอยู่แล้วถอยหลังเนี่ยจุดมุมอับเราจะไม่เห็นหรอกเราถอยหลังไปถอยหลังไปถอยหลังไปปุ๊บรถมาจุดมุมอับปุ๊บเนี่ยระบบเซ็นเซอร์ที่อยู่ด้านข้างเนี่ยทั้งหน้าและหลังนะอันนี้ก็จะเป็นระบบจุดเตือนมุมอับขณะเราถอยหลังรถมันจะเบรกอัตโนมัติเวลามีรถขับสวนมานะครับเราถอยหลังไปเนี่ยจุดมุมอับต่างๆเนี่ยบางทีเราไม่เห็นหรอกนะครับ รถขับสวนมาปุ๊บเราถอยหลังไปรถเบรกอัตโนมัติเลยนะถือว่าเป็นระบบจุดเตือนเวลาเราถอยหลังนั่นเองนะเรียกว่าถือว่าเป็นระบบความปลอดภัยรอบคันและงานสำหรับแพลตินัมคันนี้นะครับ แต่งสวยงามเลยนะคันนี้นะครับไฟท้ายก็เป็นแบบ Full แอล อี ดี ด้วยนี่เต็มระบบเลยนะครับไฟ แอล อี ดี ยาวแบบนี้เลยเป็นไฟแต่งนะอันนี้ไฟแต่งนะแต่งเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟถอยเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับก็ถือว่าคันนี้ก็เป็นแพลตินัมตัวล่าตัวรุ่นล่าสุดแล้วนะก็แต่งแบบตัวตานดูไบหล่อๆเลยนะครับภายในอ่าดูภายในหน่อยนะฝาท้ายไฟฟ้านะครับ เปิดฝาท้ายไฟฟ้าอันนี้คืออุปกรณ์เดิมที่เราคืนลูกค้านะครับคันนี้แต่งสุลต่านเนี่ยเปลี่ยนเบรกเปลี่ยนโช้ค อ่าเปลี่ยนเบรกเปลี่ยนโช้คนะครับก็ต้องคืนอุปกรณ์ของเดิมให้ลูกค้าไปหมดเลยนะครับโช้คเดิมเบรกเดิมคืนหมดเลยนะก็ถือว่า ภายในนี่กว้างขวางมากนะ สมมุติว่าเราบรรทุกของเนี่ยประมาณนี้เลยนะโหแบบจัดเต็มเลยนะภายในเบาะแถวสองพับนอนได้เบาะแถวสามพับนอนได้นะครับเป็นรถครอบครัวนะครับวันไหนเราไม่ได้บรรทุกผู้โดยสารจะขนของก็พับเบาะแถวสองแถวสามนอนได้เบาะแถวสองเนี่ยพับแบบหกสิบ สี่สิบเบาะแถวสามพับแบบห้าสิบ ห้าสิบนั่นเองนะครับก็ถือว่าการใช้งานง่ายๆนะครับไม่มีอะไรมากสำหรับ Platinum คันนี้ก็เหมือนกับ Everest ทั่วไปนะ Everest Titanium Everest Wildtrak นะแต่แค่ได้เครื่อง สามพัน วี หก เครื่องใหญ่นะครับเน้นเน้นไปลุยเน้นออกทริปได้นะครับคันนี้อ่ะเดี๋ยวดูภายในฝั่งคนขับกันบ้างว่าคันนี้ใส่อะไรบ้าง ในส่วนของตัวฝั่งผู้โดยสารคนขับนะครับคันนี้ก็ถือว่าถ้าเปิดประตูรถมาแล้วเนี่ยความพรีเมียมความหรูหราเนี่ยต้องบอกว่าต้องยกให้กับแพลตินัมเลยนะครับ หนังเดินด้ายสีเทาเนี่ยแบบโอ้โหแบบหรูหรามากสมกับราคาสองล้านกว่าได้ออปชั่นมาครบเลยนะแต่นี้เดี๋ยวผมจะรีวิวการใช้งานหน้าจอให้ดูนะครับว่าเขามี ออปชั่นอะไรกันบ้างนะครับในส่วนของตัวพวงมาลัยเนี่ย เขาก็จะเป็นพวงมาลัยนะไฟฟ้าปรับได้สี่ทิศทางนะครับเนี่ยหมุนโยกได้นะปรับเซตหน้าจอดูหน้าจอว่ามีออปชั่นอะไรแล้วก็ดูตรงปุ่มปุ่มพวงมาลัยด้านขวาคนขับนะครับกดสามขีดตรงนี้นะครับเราก็จะดูว่า เมนูหน้าจอเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะ My View นะครับ My View ก็เป็นการตั้งค่าต่างๆนะครับเดินทางน้ำมันออฟโรดการลากจูงนะครับตำแหน่งระบบนำทาง Navigator ก็มีให้แล้วสำหรับตัว Platinum นะครับโทรศัพท์เสียงการตั้งค่ามีอะไรบ้าง กำหนดค่ามาตรวัดมาตรวัดความเร็วรองนะครับการนำทางแบบ Turn by Turn ก็สามารถใช้งานได้โหมดซ่อมบำรุงรถยนต์เนี่ยก็จะเป็นการดูของคุณภาพน้ำมันเครื่องนะครับแรงดันลมยางระบบตรวจจับลมยาง ข้อมูลเครื่องยนต์ต่างๆเนี่ยเราก็สามารถดูได้แล้วข้อมูล AdBlue เนี่ยเราก็ดูได้จากตัวหน้าจอคนขับได้ สิบสองจุดสี่ นิ้วได้เลยนะครับว่ารถเราเนี่ยวิ่งไปกี่กิโลน้ำมันแอดสาร AdBlue เนี่ยมันจะใช้ได้งานได้กี่กิโลก็ดูได้จากปุ่มหน้าจอคนขับได้เลยนะครับได้วิ่งได้ถึงหมื่นกิโลเลยนะในการเติมสาร AdBlue ครั้งต่อไปนั่นเองนะครับ และทีนี้ในส่วนของตัวด้านซ้ายเนี่ยก็เป็นระบบ Adaptive Cruise Control นะขับเองเบรกเองก็จะมีระบบ Lane Keeping เมื่อเราขับที่ความเร็ว หกสิบ ขึ้นไปเนี่ยระบบ Lane Keeping จะทำงานโดยอัตโนมัตินั่นเองกันรถออกนอกเลนนะครับ ระบบ limit ก็คือการจำกัดความเร็วระบบล็อกความเร็วเมื่อเราขับออกต่างจังหวัดทางตรงยาวๆเนี่ยเราก็สามารถให้รถเนี่ย วิ่งความเร็วอัตโนมัติได้โดยการกดระบบ Adaptive เข้าไปแล้วก็กดเซตบวกรถจะคำนวณความเร็วโดยอัตโนมัติโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องทำอะไรขับเองเบรกเองเลยนะครับแล้วก็การตั้งความห่างกับรถคันหน้า เราจะดูว่ารถเราเนี่ยจะให้ตั้งความห่างรถคันหน้ากี่ขีดแล้วก็กดระบบ Adaptive แล้วก็ตั้งความห่างกับรถคันหน้าได้เลยนะครับ ด้านหน้าจอคนขับเนี่ยเขาจะฟ้องว่าให้เราเนี่ยตั้งความห่างรถคันหน้ากี่ขีดนะครับ ต่ำสุดหนึ่งขีดสูงสุดสี่ขีดเลยนะถ้าความปลอดภัยดีสุดก็คือสี่ขีดนั่นเองนะครับ <coughs> ทีนี้หน้าจอของ ตัวคนขับเนี่ยมีอะไรบ้าง ก็จะมีการเช็คค่าของความร้อนความเย็นของอุณหภูมิหม้อน้ำนะครับ แล้วก็ตำแหน่งของตัว น้ำมันในถังว่ามีกี่ขีดวิ่งกี่โลน้ำมันถึงศูนย์นะครับ ก็ดูจากหน้าจอได้นะครับ แล้วก็มีตำแหน่งของตัวเกียร์ พี อาร์ เอ็น ดี เอ็ม นะ การเข้าเกียร์ไฟสีเหลืองก็จะแสดงตัวตำแหน่งเกียร์ต่างๆ ในการเข้าเกียร์นะครับ ก็จะเลือกไปตามโหมดเกียร์ที่ลูกค้าเลือกนั่นเองนะครับ หน้าจอก็ สิบสองจุดสี่ นิ้วใหญ่ๆแบบนี้นะครับ จอ Sync โฟร์ เอ สิบสอง นิ้วนะครับ ต่อพวก Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับ มีระบบวิทยุรายการโทรศัพท์ การนำทางระบบสื่อ คือการต่อบลูทูธ Apple CarPlay Android Auto นะครับคู่มือผู้ใช้รถ แล้วก็มีการ ส่องสว่างในโซนต่างๆ ก็สามารถเปิดไฟโซนต่างๆ ได้ถึง สี่ ตำแหน่งเลยนะครับ มีด้านหน้านะครับ ด้านข้าง แล้วก็ด้านท้ายในการเปิดไฟโซนต่างๆ เราจะเปิดโซนไหน แล้วก็คลิกที่ปุ่มได้เลยนะครับ การเปิดไฟก็จะเปิดโดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับ ทีนี้การตั้งค่ามีอะไรบ้างสำหรับ Platinum นะ การตั้งค่าก็มีระบบ Auto Hold เบรกมือไฟฟ้านะครับ ก็เป็นแบบเบรกมือไฟฟ้าแบบออโต้นะครับ ระบบการตั้งค่าต่างๆ ก็อยู่ที่หน้าจอ สิบสอง นิ้วเลยนะ ลูกค้าจะตั้งค่าแบบไหนนะ ก็สามารถเลือกโหมดได้เลย เพราะว่าเป็นเมนูภาษาไทย การใช้งานก็จะค่อนข้างง่ายนะ ลูกค้าก็สามารถเซตค่าตั้งค่าระบบได้เลยนะครับ การดูกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศานะ เราสามารถดูได้เลยว่าจะให้มุมตรงไหน เราจะมูดูมุมกล้องด้านหน้า มุมกล้องด้านหน้าแบบ สี่สิบห้า นะครับ ดูกล้องด้านหน้าแบบด้านท้ายด้านข้าง เราก็สามารถเลือกของตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาได้แบบออโต้เลยนะครับ แบบแอร์แบบออโต้แยกซ้ายขวานะครับ แต่ตัว Platinum เนี่ยเขาจะมีระบบที่เรียกว่าปรับ ลมเย็นลมอุ่นที่เบาะฝั่งคนขับ แล้วก็ฝั่งคนนั่งได้ เราจะเลือกลมร้อนลมเย็นเนี่ย เราก็คลิกไปที่ตัวนี้นะ แล้วก็จะให้ลมเย็นเท่าไหร่นะ เบอร์สาม เบอร์สอง เบอร์หนึ่งเนี่ยเราก็สามารถเลือกได้ หรือจะลมร้อนนะครับ เราก็คลิกได้เลยนี่ลม ร้อนเบอร์หนึ่ง ลมร้อนเบอร์สอง ลมร้อนเบอร์หนึ่ง เราก็สามารถเลือกได้แบบออโต้เลยนะ หรือจะปิดการใช้งานลูกค้าก็สามารถเลือกได้ เพราะเป็นการปรับแอร์แบบออโต้แยกซ้ายขวาอยู่แล้วนะครับ ที่ชาร์จ wireless ยู เอส บี ไดซี ก็อยู่คอนโซลกลางทั้งหมดเลยนะครับ เราสามารถชาร์จแบตมือถือโดยวางมือถือไว้ที่ wireless charge ได้เลยนะครับ ในส่วนของคอนโซลด้านหน้าก็จะมีคำว่า Platinum เป็นอะคริลิกสีโครเมียม แล้วก็เดินด้ายด้วยสีเทาสวยงามแบบนี้เลยนะครับ เกียร์ออโต้แบบ สิบ สปีดนะครับในการใช้งานนะ มีเกียร์ manual ด้วยนะ สามารถ select shift ได้ถึง สิบ สปีดบนหัวเกียร์ไฟฟ้าตัวนี้นะครับ เบรกมือไฟฟ้าแบบออโต้นะครับ ระบบ ถอยจอดนะครับ เทียบข้างเข้าซองได้เลย เมื่อเรากดไปที่ระบบถอยจอดแล้วเนี่ยรถก็จะฟ้องว่าเราจะถอยจอดแบบไหนนะครับ ระบบช่วยจอดนะ มีอะไรบ้าง ระบบช่วยจอดก็จะมีระบบเทียบข้างเข้าซองแล้วออกจากช่องได้แบบนี้เลย โดยการที่เรากดปุ่ม Parking Assistant ตัวนี้ค้างไว้นะ รถก็จะ เข้าซองให้ให้เราเองโดยอัตโนมัติเลยนะครับอ่าถือว่าใช้ในงานถือออโต้เลยนะครับ แล้วก็ระบบ Traction Control นะครับ ระบบ Auto Start and Stop นะ ในการปรับโหมด Off Road มีอะไรบ้างนะ ปรับโหมด Off Road ก็จะมีที่หน้าจอในการใช้งานคือระบบ เอช ดี ซี ลงเขาแบบอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ระบบ diff lock เฟืองท้ายไฟฟ้า เมื่อเราขับรถอยู่เนี่ยข้างหน้าเป็นหลุมเป็นบ่อ เราก็สามารถ ให้ รถเนี่ย ล้อหลังเนี่ยมันหมุนเท่ากันแล้วก็สามารถขับขี่ตะเกียกตะกายทางที่เป็นหลุมเป็นบ่อได้ง่ายขึ้นนะครับ การปรับโหมดออฟโรดมีอะไรบ้างนะการปรับโหมดออฟโรดก็มีระบบ ทู High โฟร์ High โฟร์ Low แล้วก็ โฟร์ เอ นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นระบบโหมดออฟโรดที่ลูกค้าสามารถใช้งานได้แบบออโต้เลยนะหมุนไปทางซ้ายหนึ่งครั้งนะ ปรับโหมดออฟโรดก็จะเปลี่ยนไปที่หน้าจอนะปรับโหมดออฟโรดหมุนหมุนซ้ายหนึ่งครั้งนะโหมดแรกคือปกติโหมดสองคือประหยัดโหมดสามคือลากพ่วงโหมดสี่คือถนนลื่นโหมด ห้าคือโคลนร่องโหมดหกคือทรายหกโหมดในการปรับโหมดออฟโรดเลยนะลูกค้าก็สามารถเปลี่ยนโหมดได้ตามโหมดที่เราเลือกได้แบบออโต้เลยนะครับ ทีนี้ในส่วนของตัวภายในเนี่ยก็จะมีแบบเรียกว่าเป็นเดินด้ายสีเทาสีเงินนะแล้วก็เป็นหนังทั้งหมดเลยด้านบนก็จะมีการใช้งานของระบบ sunroof moonroof แบบไฟฟ้าเราก็สามารถเปิดปิดได้แบบออโต้เลยนะมีระบบเปิดปิดกระจกมีระบบ sunroof moonroof panoramic sunroof แบบไฟฟ้าได้นะครับ ทีนี้ในส่วนของตัวประตูฝั่งคนขับเนี่ยเขาก็จะมีการใช้งานของ Memory Seat ของเบาะนั่นเองนะการใช้งานของ Memory Seat เบาะเนี่ยเรากดตำแหน่งหนึ่ง สอง สามเนี่ยก็จะเป็นการล็อกเบาะของผู้ขับขี่โดยอัตโนมัติเช่นเดียวกันนะครับสำหรับลูกค้าดูคลิปผมนี้นะและอยากได้รถ Platinum Everest คันนี้นะราคารถ สองล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะสอบถามมาที่ Ford Apple ได้เลยผมจะมีเบอร์โทรด้านล่างแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ ฟอร์ด แอปเปิ้ล ได้เลยทุกอาชีพจัดไฟแนนซ์ได้เรามีเจ้าที่ทำสัญญาถึงบ้านส่งมอบรถถึงบ้านกันเลยนะครับจองออนไลน์ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนสำหรับ ฟอร์ด แอปเปิ้ล นั่นเองสำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง ฟอร์ด แอปเปิ้ล ด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปมีรถสวยๆให้พี่ๆเพจได้ดูกันสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ